รู้รักภาษาไทย สนองความห่วงใยในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สำอางมีคอควายการันหรือไม่ สำอางเป็นคำที่แผลงมาจากคำภาษาเขมร สะอาง แปลว่าแต่ง แต่งให้เหมาะด้วยเครื่องประดับ สำอางเป็นคำนามแปลว่าเครื่องสำหรับแต่ง ในภาษาไทยเรียกเครื่องแป้ง เครื่องแต่งหน้า เช่น แป้ง ลิปสติก รูททาแก้มว่า เครื่องสำอาง ถ้าเป็นราชาศัพท์จะใช้ว่า เครื่องพระสำอาง คำลักษณะนามที่ใช้กับคำว่าเครื่องสำอาง คือคำว่าชิ้น อย่าง ชนิด ยี่ห้อ เช่น ฝากซื้อเครื่องสำอางสัก2 ชิ้นนะ เขาซื้อเครื่องสำอางมา3 อย่าง คุณว่าเครื่องสำอางชนิดไหนดีกว่ากัน คุณใช้เครื่องสำอางยี่ห้ออะไร คำว่าสำอางนอกจากจะปรากฏในคำว่าเครื่องสำอางแล้ว ยังใช้เป็นคำกริยาอกรรมหรือเป็นคำขยายได้ มีความหมายว่าสำรวย อ่อนแอน ไม่บึกบึน ไม่ชอบทำงานสกปรก เช่น เด็กคนนี้สำอางจริง ของสกปรกนิดก็จับไม่ได้ คนสำอางอย่างนี้จะทำอะไรไหว คำว่าสำอางเขียน สอเสือสระอำออ่างสระอางงองู ไม่มีตัวการัน